วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ ท่านเกษตรกรนะครับที่ประสบความสำเร็จ ในการทำการเกษตรในเรื่อง มะกรูดระยะชิดนะครับ ท่านเกษตรกรท่านนี้ได้ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์วิจัยและพัฒนา ไม้ผลเขตร้อนนะครับ ซึ่งได้นำแนวคิดจากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวี นะครับมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จ แนะนำให้รู้จักกับ พี่กมลเซี่ยงฉินนะครับหรือว่าไร่คุณกมลครับ สวัสดีครับพี่กมลครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่กมลครับ พี่กมลครับช่วย เล่าความเป็นมาให้หน่อยว่าเริ่มทำการเกษตรอย่างไร ครับ
ที่บ้านทำการเกษตรอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับก็พื้นพื้นเพเดิมก็ทำการเกษตรมาตลอดก็เตี่ยกับแม่อายุเยอะแล้วเราก็เลยมองว่าเราจะปลูกพืชอะไรที่มันอายุ
ครับ ครับ อืมอืมครับ
นาน นะฮะมีอายุนานอย่างมะกรูดเนี่ยมันก็ปลูกทีเดียวก็อยู่ไปเลย
อืม
ห้าปีสิบปียี่สิบปีอะไรก็ว่าไปถ้ามันไม่ป่วยตายนะมันก็ยังอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็การตัดใบก็ไม่ต่างจากพืชล้มลุกก็คือ
อืม
สี่สิบห้าวัน หรือหกสิบวันตัดครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ก่อนก่อนที่จะมาเป็นมะกรูดตัดใบนี้ก็คือได้เข้ารับการฝึกอบรมจากศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อน
ครับใช่ครับศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนโดยท่านตอนนั้น
ครับ ครับ
อบรมกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์ระวี
ครับ
นะครับอาจารย์ระวีเศรษฐภักดี นะครับที่ศูนย์ไม้ผลครับแล้วก็มา
ครับ
ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็
อืม
เริ่มปลูก
ในการปรับปรุงพื้นที่ในช่วงแรกนี่ลำบากมากไหมครับพี่
ช่วงแรกลำบากลำบากมากเอาจริงๆแล้วเราเราเราเริ่มลองปลูกตั้งแต่
ครับ
เรายังไม่ได้เข้ารับการอบรม
ครับอ๋อครับ
ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ปลูกโดยที่ไม่มีความรู้เห็นเพื่อนทำแล้วแล้วมีรายได้ดี
อืม ครับ
เราก็ไปดูของเขาแล้วเราก็ลอกแบบเขามาทำปรากฏว่ามันมันไม่ใช่อย่างที่คิด
อืมอืมอืม ครับ อืมไม่ใช่ยังไงครับพี่
นะครับ ทั้งการขึ้นรูปแบบแปลงวิธีการปลูก
อ๋อ ครับ
วิธีการดูแลเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ข้อมูลที่ที่ชัดเจน
ครับพี่ครับ อืม
นะครับจะถามเขาบ่อยๆก็เกรงใจ
ครับ
ก็พอดีที่ศูนย์ก็ก็เปิดอบรมหลักสูตรนี้ก็เลยไปอบรม
อืมครับครับพี่
ก็ แล้วเราก็เลยมาปรับแก้ในแปลงปลูกของเรานะครับปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลนะครับ
ครับ เดิมเดิมสวนนี้มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับกี่ไร่ครับพี่
พื้นที่ตรงนี้มีสิบแปดไร่
สิบแปดไร่เป็นพื้นที่ปลูกผักเกือบทั้งหมด
ใช่ปลูกพืชผักสวนครัวเกือบทั้งหมด
ครับ ครับแล้วตอนนี้เอ่อมีพื้นที่ในการปลูกมะกรูดระยะชิดนี่
ตรงนี้ประมาณสัก ไร่เศษเกือบสองไร่ไม่รวมแปลงต้นพันธุ์
อ๋อครับครับ ครับครับแล้วหนึ่งไร่เนี่ยใช้ต้นมะกรูด ประมาณสี่พัน
ประมาณ ไม่ถึง สี่พัน เพราะว่าเราเว้นทางเดินกว้างมันก็จะเหลือสักประมาณ
อ๋อ
สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้
อ๋อก็ปกติมะกรูด เอ่อจะปลูกห้าสิบคูณห้าสิบเซนสลับฟันปลาแต่ตรงนี้พี่กมลได้ประยุกต์
ใช่ ใช่
ให้กว้างขึ้นเพื่อให้มีการเก็บใบหรือตัดหรือจัดการได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เราเราเว้นตรงช่วงทางเดินให้กว้างเพื่อที่เวลาเราตัดหญ้าหรือว่าเดินเข้าทำงานจะสะดวกกว่า
อ๋อ ครับ ครับครับ
นะครับก็อาจจะเว้นต้นโตนิดนึงส่วนส่วนแปลงที่เป็นระยะชิดก็ก็ยังชิดเหมือนเดิม
ครับ อ๋อครับครับ แล้วเรื่องต้นพันธุ์ช่วงแรกนี้ได้มาจากไหนครับตอนเองหรือว่าซื้อมาครับพี่ครับ
ต้นพันธุ์ก็ซื้อจากเพื่อนมานะครับในช่วงแรกเลยทีแรกอย่างที่บอกเราไม่มีความรู้ก็
ครับ
มีอะไรเราก็เอามาปลูกปลูกไปให้มันเป็นต้นขึ้นมาแต่ว่าอย่างที่บอกก็ปัญหาก็ตามมาเยอะ
อืม ครับ
ต้นแก่เกินไปบ้างรากขดบ้างอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ให้ต้นโตช้าได้ผลผลิตช้า
อ๋อ กิ่งพันธุ์มะกรูดที่ดีนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่หมุนต้องต้องมีลักษณะอย่างไรครับพี่
กิ่งพันธุ์ที่ดีก็ควรจะเป็นเป็นกิ่งที่มีความโตนะครับ
ที่จะปลูก อืม
ขนาดสัก ดินสอ
อ๋อ
ความโตประมาณนั้นนะครับ
กลม
ก็จะเป็นกิ่งที่เป็นตุ้มตุ้มตอนตัดจากต้นหรือจะเป็นกิ่งที่ชำลงถุงแล้วก็ได้นะครับ
อ๋อครับครับ
ก็จะเป็นต้นที่ โตเร็ว
ครับ
ฮะ
ในช่วงแรกนี้มีการเอ่อจัดการอย่างไรบ้างเพื่อให้กิ่งพันธุ์เนี่ยมีชีวิตรอดมากที่สุดครับ
เอ่อหมายถึงขั้นตอนการลงปลูกแล้ว
ใช่
นะครับ
ครับ
ก็ ตอนขั้นตอนการลงปลูกเราใช้ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
ครับแล้วก็น้ำหยด
ครับ
นะครับถ้าถ้าสองระบบไม่ได้ก็ควรจะเป็นสปริงเกอร์ก่อน
อ๋อ
ครับน้ำจะทั่วกว่าส่วนน้ำหยดจะมีประโยชน์มากตอนที่ให้ปุ๋ย
ครับ
นะครับ
ก็คือให้ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ให้น้ำเป็นสม่ำเสมอตอนลงปลูกครั้งแรกตอนปลงปลูกใหม่ๆหลังปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มให้เต็มที่เลย
ครับ อ๋อ
นะครับเพื่อให้รากกับดินยึดเกาะกัน
ครับครับ
ฮะ
แล้วหลังหลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยเอ่อนานเท่าไหร่ครับถึงจะสามารถตัดใบมะกรูดไปจำหน่ายได้ครับพี่กมล
นานเท่าไหร่จริงๆแล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับการดูแลทั้งหมดเลยนะครับทั้งการให้ปุ๋ยให้น้ำ
ครับ อืม ครับ
เอ่อวางไปเลยพื้นๆเลยอาจจะไม่เคยดูแลไม่เคยปลูกต้นไม้มาก่อนก็หนึ่งปีแต่ของที่เนี่ยตอนที่เราปลูกครั้งแรกเลยเนี่ย
อืมครับ หนึ่งปี ครับ
เราเริ่ม ตัดที่หกเดือน
หกเดือนตัดได้แล้วจำหน่ายได้แล้ว
เร็วเร็วมาก
เร็วใช่ไหมครับ
คือไม่ได้หมายความว่าจำหน่ายได้เป็นกอบเป็นกำในในในการตัดครั้งแรกนะครับเพราะว่าครั้งแรกเราเรียกการตัดตั้งลำ
ครับครับ อืมอืมอืม ตัดตั้งลำ
ถ้าเราดูแลใบให้มีผลผลิตที่ดีเราจะ
ครับ
เริ่มขายได้ตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
อ่าเริ่มทยอยขายได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับครับพี่ครับแล้วเอ่อในระหว่างที่มะกรูดเจริญเติบโตเนี่ยมีการจัดการเรื่องธาตุอาหารอย่างไรบ้างครับพี่
นะครับ ธาตุอาหารทาง
ที่มะกรูดต้องการเนี่ยมันต้องการอะไรครับ
ครับ ทางดินเราใช้ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอก
อ๋อร่วมกันผสมกัน
นะครับ ร่วมกันแล้วก็ตอนที่ใส่ปุ๋ยคอกเนี่ย
ครับ
เราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหมักเท่าไหร่
อ๋อ
เราก็ใส่ในพื้นที่เลยทำงานแบบขี้เกียจ
ครับ
นะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับแล้วเราก็เอา
ครับ
อี เอ็ม หรือว่า น้ำหมักจุลินทรีย์อะไรทั้งหลายมามาฉีดพ่น
อืม ครับ
ฉีดพ่นบ่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดการย่อยสลาย
อ่า เนี่ยผมได้ข่าว
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เอาไปฝังโคนต้นรองก้นหลุมเลยนะ
ครับครับ อ่าอ่า
ตายนะ
อ๋อ
<laughs> ฮะ
ผมได้ข่าวมาว่าพี่มีเทคนิคพิเศษให้กับต้นมะกรูดทำให้ต้นมะกรูดเนี่ยเจริญเติบโตดีเกี่ยวกับน้ำหมักช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
เอ่อมันมันเป็นการ ปลูกแบบผสมผสานใช้ใช้ธาตุอาหารแบบผสมผสานกันมากกว่าระหว่างเคมีกับอินทรีย์
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเรา เราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นเราจะใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวมันก็แพงใช่ไหม
ครับ แพง
อ่า หรือจะใช้ มูลสัตว์อย่างเดียว มันก็ได้ธาตุอาหารไม่ครบ
โอ้โหครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิทยาการสมัยใหม่ผสมกับภูมิปัญญาดั้งเดิม
อืม
นะครับก็เลยจับปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกมารวมกันซะ
อ๋อ
ฮะ
ครับ
แล้วก็อย่างตัว น้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ย
ครับ
เราก็ทำเอง
ครับ
ครับนอกจากฉีดพ่นทางดินแล้วก็ ผสมไปใน สารเคมีป้องกันแมลงแล้วก็ฉีดทางใบด้วย
อ่า คำว่าเราก็ทำเองเนี่ยสำคัญ เราก็ทำเองเนี่ยทำยังไงพอจะบอกเทคนิคได้ไหมครับ
ฮะ ครับ ก็เทคนิคก็ไม่ได้มีอะไรมากเราก็แค่ใช้ ซื้อปลา
ครับ
ปลาทะเล
ปลาทะเล
นะครับปลาทะเลกับปลาน้ำจืดมันจะได้ธาตุอาหารที่ต่างกัน
เป็นเศษ เศษปลาอ๋อ
เศษปลาครับ
เศษปลานะครับ
เพราะว่าเราอยู่นครปฐมเนี่ย ตลาดปลานครปฐมเยอะมากเราไปซื้อเศษหัวปลาไส้ปลาที่เวลาที่เขาล้วงออกครับ
อ๋อ ครับ
ไปขอแบ่งซื้อเขา
ครับ
ฮะซื้อมาทีก็เป็นลังประมาณสักยี่สิบสามสิบโล
แล้วก็เอามาหมัก
กับกากน้ำตาล
โอ้นานเท่าไหร่ครับพี่มน
เอาเอาง่ายๆเลยกากน้ำตาลแล้วก็ซื้อไอ้หัวเชื้อจุลินทรีย์มาแกลลอนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยาก
ครับ ครับ
ครับ ก็หมักสักประมาณสามเดือนก็เริ่มทยอยเอามาใช้ได้แล้วฮะ
อ๋อ ก็นำมาใช้ได้แล้ว ครับ
ก็ช่วงหมักใหม่ๆเอ่อสามสี่เดือนมันก็ยังเหม็นคาวอยู่นะแต่มันก็ใช้ได้แล้วแต่ถ้าให้กลิ่นมันน้อยก็หมักไปเลยเป็นปีเป็นอะไรไปให้จุลินทรีย์มันทำงานให้มันย่อยสลายพวกนี้ออกมา
ครับครับ อืม ครับ แล้วสิ่งที่เห็นระหว่างความต่างระหว่างใช้เคมีแล้วก็อยู่ดีๆก็นำน้ำหมักเข้ามาผสมผสาน พ่นหรือลดต้นมะกรูดเนี่ย เห็นอะไรที่มันแตกต่างบ้างไหมครับพี่ในต้นมะกรูด
ก็มัน สองพลังสองแรงแข่งขันก็ช่วยกัน
อ๋อ
ให้ต้นไม้เราเจริญงอกงามดีนะ
อ๋อ ดูใบสมบูรณ์เขียว
ครับ ใช่ครับแต่ก็ต้องใช้น้ำหมักก็ต้องระวังเรื่องเรื่องเอ่อ
อ๋อ ใหญ่
พิษตกค้างเหมือนกันอย่างพวก
อ๋อ
จุลินทรีย์ที่เป็นพิษอะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีปนเปื้อน
อ๋อ เรื่องเชื้อโรคต่างๆก็ต้องระวังตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก่อนเก็บเกี่ยวก็อาจจะทิ้งระยะเหมือนเคมีครับ
ครับ คราวนี้มาในเรื่อง แมลงครับพี่กมลแมลงที่เข้ามารบกวนทำลายให้ใบเสียหายเนี่ย
ครับ
นะครับ พี่พี่กมลช่วยเล่าปัญหา เอ่อเรื่องแมลงเข้ามารบกวนหน่อยครับ ว่ามีมีแมลงหรือปัญหาอะไรบ้างครับพี่
แมลงหลักๆของมะกรูด
ครับ
ก็คือ หนอนชอนใบกับเพลี้ยไฟซึ่งซึ่งมันจะมาตอนที่เริ่มออกยอดอ่อน
หนอนชอนใบอ๋อ
นะครับ
หนึ่งเซนสองเซนอย่างนี้
อ๋อน้อยกว่านั้น
น้อยกว่านั้นอีกเหรอครับ
น่าจะเป็นสักหนึ่งมิล
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งมิลสองมิล
อ๋อต้องเริ่มต้องเริ่มจัดการตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมครับ
อะไรประมาณนี้ต้องเริ่ม ใช่ครับต้องเริ่มพ่นสารป้องกันหนอนชอนใบกับเพลี้ยไฟ
อืม ครับ ครับ
นะครับที่ปลูกมะกรูดแล้วส่วนใหญ่ที่ไม่ได้กินหรือใบเสียเลยก็คือสองตัวเนี้ย
อืม
เราจัดการไม่ทัน นะครับต้องต้องดูต้องดูต้องต้องเดินดูถ้าเริ่มมี
อืม
ยอดออกสัก ครึ่งหนึ่ง ของของพื้นที่ที่ปลูกนะครับ
ครับครับ
ก็ควรจะพ่นเลย
อืม
นะครับ ก็ สูตร เด็ดของอาจารย์ดรระวีก็คือหนึ่งสี่เจ็ด
อ๋อเทคนิคการพ่นแบบหนึ่งสี่เจ็ด
เพราะ ใช่เพราะว่าเริ่มเห็นยอดตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็พ่นหนึ่งครั้ง
โอ้นั้นต้อง
นับไปอีกสี่วัน
ครึ่งเซนเอาเป็นว่าไม่เกินครึ่งเซนแล้วกัน
อ่า ไม่เกินไม่เกินถ้าเกินนั้นก็อาจจะโดนทำลายแล้วไม่ทันแล้ว
ครับ ครับ
นะครับปลูกมะกรูดตัดใบให้ใบสวยจะบอกว่าวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ค่อยพ่นอะไรเนี้ยไม่ทันแมลงก็ไม่รอเรานะ
อืมครับ ครับ
ครับ ต้องมีวินัยในการดูแลรักษาพอสมควรถึงจะได้ใบที่มีคุณภาพขาย
อืม อืม อืมครับครับครับ
นะครับ
ก็มะกรูดก็เป็นพืชที่ต้องนำใบมารับประทานอาหาร
ใช่
นะครับเราก็ต้องระวังเรื่องสารเคมีต่างๆด้วย
ใช่ ใช่เคมีตกค้างเนี่ยเราเราทำตามมาตรฐาน จี เอ พี คือเว้นระยะปลอดภัย
ครับ อืม
ก่อนเก็บเกี่ยว
ครับครับ
นะครับ
คราวนี้ เอ่อหลังจากดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องแมลงนะครับได้ดีแล้วคราวนี้ถึงจังหวะที่จะต้อง ตัด จำหน่าย
ครับ
ตามท้องตลาดแล้ว
ครับ
นะครับ อายุของใบมะกรูดเนี่ยที่จะตัดได้เนี่ยมันต้องกี่วันอะไรยังไงแล้วจะตัดไปขายแล้วต้องเด็ดใบอะไรยังไงไหมครับพี่กมลครับ
อายุยอดที่จะตัดได้ก็คืออายุที่ตั้งแต่สี่สิบห้าวันขึ้นไปแต่สี่สิบห้าวันนี้เราจะได้ยอดที่ประมาณหนึ่งฟุตส่วนใหญ่แล้วเรา
อ๋อ
เราไม่ตัดที่สี่สิบห้าวันเราจะตัดไปที่ หกสิบเจ็ดสิบวัน
หกสิบ อืม
นะครับเราจะได้ยอดเพิ่มขึ้น นะครับได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราจะป้องกันแมลงไม่ทันเราก็ตัดที่สี่สิบห้าวันก็ได้
อืม
เอาตังค์กลับมาก่อน
<laughs>
นะครับเพราะว่าถ้ารอยอดชุดต่อไปอาจจะไม่ได้ตังค์ก็ได้
ครับ ครับครับ
นะฮะ
แล้วก็เรื่องราคาล่ะครับพี่กมลเอ่อตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยใบมะกรูดเนี่ยแพงช่วงจังหวะเดือนไหนบ้างครับหรือ
จริงๆแล้ว ตั้งแต่ทำมาช่วงแรกๆใบมะกรูดจะแพงช่วง
ครับ
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวทำไมล่ะครับพี่กมลทำไมถึงต้องแพงฤดูหนาว
ช่วงฤดูหนาวเนี่ยยอดยอดจะไม่ค่อยออก
อ๋อไม่ค่อยพี
ยอดยอดจะไม่ค่อยยืดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงฝน ใบส่วนใหญ่จะเสียหมด
อืม
ใช่ไหมครับช่วงฝนก็ก็ขายไม่ค่อยได้เข้ามาช่วงหนาวแพง
ครับ
แต่ว่าระยะหลายปีมาเนี้ย
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับฤดูและแพงตลอด
แพงตลอดแล้ว
ความต้องการของตลาดมีอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใบที่มีคุณภาพน้อยลง หรือผู้ผลิตน้อยลงก็ก็ก็เป็นได้
อืม อืม
นะครับตลาดทุกระดับมีความต้องการเพิ่มขึ้น
ครับ อืมอืมอืมครับ
นะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับครับ
ฮะ
เอ่อท้ายสุดครับพี่กมลช่วยเล่าเรื่องอนาคต ของใบมะกรูดหน่อยว่าการเจริญเติบโตเนี่ย กับการตลาดเนี่ยมันสัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์หรือพี่คิดว่าใบมะกรูดเนี่ย จะแพงขึ้นไหม หรือจะเจอปัญหาอะไรไหม
แพงขึ้นแพงขึ้นไหมเนี่ย
พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่แน่ใจแต่ว่า ประเภทถูกจนขายไม่ได้เนี่ยไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่
ครับเพราะว่าใบมะกรูดเอง เป็นพืชเขตร้อน
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นประเทศอื่นๆเนี่ย ทำไม่ได้หรอก
อืม
ทำก็อาจจะคุณภาพก็ไม่ดีเท่าของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่การปลูก บางบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยปลูกกันเยอะแยะหมดเลยคนที่เลิกไปก็เยอะ
ครับ
เพราะว่า เอ่อเข้าไม่ถึงเรื่องการดูแล
อืม อืม
นะครับก็ เอ่อเอาง่ายๆว่าส่วนใหญ่ชอบปลูกบอกว่าปลูกทิ้งๆไว้ก็ได้กิน
ครับ ครับ
นะครับก็ได้แค่กินนะครับไม่ได้ขายเพราะฉะนั้นตลาดใบมะกรูดไม่มีโอกาสตันแน่นอนนะครับอาจจะไม่เหมือนมะนาวหรือไม่เหมือนพืชอื่นๆนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ดูแลก็ให้ดีเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรแล้วก็ความต้องการของตลาดมีเพิ่มขึ้น
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ อย่างของที่สวนเองเนี่ยก็มีโทรเข้ามาตลอดทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้มีมากพอที่จะขาย
ครับ
นะครับ
ท้ายสุดครับพี่กมลฝากแนวคิด อะไรที่จะฝากให้กับเกษตรกรครับ
ครับผมก็ถ้าต้องการปลูกมะกรูดตัดใบนะครับก็หาความรู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ อย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ย พูดได้ว่าเป็น บิดาแห่งมะกรูดตัดใบระยะชิดก็ว่าได้นะครับ สำหรับผมคิดว่าต้องหาข้อมูลจากแหล่งที่ชัดเจนนะครับฟังเขาเล่าว่าบางทีการผลิต มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยการลงทุนในการทำการเกษตรไม่ต่างจากการลงทุนในการทำธุรกิจอื่นๆคือต้องใช้เงินทุนเยอะเหมือนกันใช้ความรู้ทางวิชาการเหมือนกันนะครับครับหรือจะแวะเข้ามาที่สวนก็ได้นะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเขตติดต่อกำแพงแสนนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ หก เก้า สาม หก เก้านะครับ มนครับ
ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ กมลเซี่ยงฉินนะครับไร่คุณมลครับขอบพระคุณครับ